So three stages of roadblocks. Joe, Joe,
So he didn't turn on the mic.
I'm muted. You can't hear me. Yeah. Okay, so this is the
Traveloka.com, all great plans. So we just said we believe that's fixed, but we need to retest all the channels.
Yeah, I will include this point in my test booking.
Mm-hmm, of course.
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สองทุ่มสิบแปด นาทีนะคะ แล้วจริงๆพี่ฟองเบียร์จะต้องอยู่กรุงเทพอีก 1 อาทิตย์นะคะ plan ไว้ว่าจะมา 2 อาทิตย์เพราะลูกค้าเขา request ให้มา แล้วก็ ให้เหมือนกับมีงานที่แบบเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะกับการทำงานที่เป็น consult แล้วก็ ให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการในโรงแรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ ปฏิบัติการโดยเฉพาะซอฟต์แวร์ที่ใช้ในโรงแรม การCRM ที่ใช้ในทางด้านของ Marketing นะคะ การตลาด Sales and Marketing และที่สำคัญก็คือ ที่พี่ฟองเบียร์รู้สึกว่าท้าทาย แล้วก็รู้สึกเหมือนกับเราได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Channel Management แล้วก็ Booking Engine ต่างๆ ที่จะเกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์ของลูกค้านะคะ เรื่องการ วางระบบนะคะ ว่าทำยังไงถึง จะบริหารจัดการ Travel Agent ที่อยู่ทางออนไลน์ต่างๆเนี่ย กับเว็บไซต์ของโรงแรม แล้วก็กับซอฟต์แวร์ที่โรงแรมซื้อเนี่ยได้ยังไงนะคะ ที่ประทับใจมากที่สุดก็คืออย่างที่น้องๆได้เห็นกันนะคะ meeting เพิ่งจบไปนะคะ เป็นการประชุมที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆ ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ ก็หลังจากจบประชุมเสร็จนะคะ ทางโรงแรมที่ขอคำปรึกษาเนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาหา ลูกค้าของพี่ฟองเบียร์คือเป็น subcontract นะคะ ส่งมาว่าคุณฟองเบียร์ is fantastic คุณฟองเบียร์เก่งมากเลย ดีจังเลยอย่างเงี้ยนะคะที่เขาชมเข้ามา แล้วก็ทาง subcontract เนี่ยก็ให้พี่ฟองเบียร์ดูว่าเนี่ยทางลูกค้าเขาชมมานะ เพราะว่าพี่ฟองเบียร์ก็ได้ไปช่วยแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่เขา pending มา 5-6 เดือน แล้วก็พอเรามาเนี่ยเราก็เห็นเลยค่ะว่า มันควรจะแก้ตรงไหนนะคะ เนื่องจากบริษัทเนี้ย Front Desk Anywhere แล้วก็ Condos House เนี่ยนะคะ เพิ่งมาเปิดตลาดในประเทศไทย จริงๆแล้วคือเขาสัญชาติเป็นสัญชาติอเมริกันนะคะ เขาก็ยังจะไม่เข้าใจในบางส่วนของ ลูกค้าคนไทยหรือโรงแรมของคนไทยว่า พนักงานโรงแรมต้องการอะไรยังไง Management ต้องการอะไรยังไงนะคะ เราก็ได้ใช้ประสบการณ์ที่เรามี 15 ปีเนี่ย เต็มที่เลยนะคะ ใส่เต็มที่ไม่มีกั๊กไม่มีห่วงเลย ก็ค่อนข้าง สนุกนะคะ แล้วก็ดีใจที่ลูกค้า happy หลาย ๆ คน happy นะคะ นี่ก็คือออฟฟิศ ตอนนี้คนเดียวแล้ว พี่ฟอร์เมต้องปิดออฟฟิศให้เขานะคะ เพราะต้องรีบเคลียร์งานจาก 2 อาทิตย์ เหลือแค่ 1 อาทิตย์เนี่ยมันก็ขอเขาทำงานต่อ แล้วที่น่าเสียดายก็คือจริง ๆ พี่ฟอร์เมียอยากจะอัดคลิปนะคะ คือรอไงว่าตอนแรกคิดว่าเออเราจะได้อยู่สัก 2 อาทิตย์เนาะ คือจะได้อัดคลิปว่าเออการเป็นสาวออฟฟิศนะคะ เปลี่ยนจากเป็นสาวโรงแรมมาเป็นสาวออฟฟิศเนี่ย มาเป็น consultant เนี่ย การใช้ชีวิตเป็นยังไง การพักเที่ยง การทานข้าวนะ ซึ่งแน่นอนมันแตกต่างกันแน่นอนเนาะ นี่ก็เป็นสามย่านมิตรทาวน์เป็นตึกสามย่านมิตรทาวน์ข้างล่างก็จะมี food court นะคะ มีบิ๊กซี มีอะไรแบบ คือสะดวก คือเสร็จงานปั๊บซื้อของกลับไปที่ห้องแล้วก็นอนได้เลย ตอนเช้าก็ตื่นมานั่งรถMRT ไป เดี๋ยวพี่ฟอร์เมจะถ่ายรูป MRT ให้นะคะ เป็นวิดีโอแล้วก็เจอกันอีกทีที่เกาะสมุยค่ะนะคะ เดี๋ยวจากกรุงเทพก็จะบินไปเกาะสมุยวันอาทิตย์นี้ค่ะ อีก1วัน บ๊ายบาย นี่ไงคะ ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบ แล้ว เกือบ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องนั่งกลับบ้าน และนี่ก็จะเป็น flyer bonus นะคะของบางกอกแอร์ที่จะบินไปเกาะสมุย แล้วก็คือนี่คือ flight ของพี่ฟองเบียร์เอง อันนี้จะเป็นระบบของ Front Desk Anywhere นะคะ โรงแรมไหนที่สนใจนะคะ แล้วก็จะได้รับคำแนะนำจากพี่ฟองเบียร์ตลอดการใช้งานระบบนะคะ ตลอด สัญญานะคะ ที่ซื้อโปรแกรมไปติดต่อได้เลย แล้วก็เรามี Slack นะคะ Slack เนี่ยจะเป็นระบบการสื่อสารนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารในทีมงาน Hi I'm done with all templates Thank you อันนี้คือจะเป็นคนที่อยู่ที่อเมริกานะคะ พี่ฟองเบียร์สั่งงานเขาก็สั่งผ่านระบบ Slack เนี่ยค่ะ Thank you very much เมริกา มิริกานะคะ เมริกา and have a nice weekend อันนี้คือระบบ อันนี้คือระบบของการสั่งงานนะคะ ในคนที่แบบบริษัทที่อยู่จากที่อยู่ในอเมริกา นี่ก็จะเป็นอีเมล Gmail ที่บริษัทตั้งให้นะคะ เป็น Front Desk Group นะคะ ชื่อ Front Desk Anywhere แล้วก็มี Front Desk Group Email HubSpot HubSpot คืออะไร HubSpot ก็คือจะเป็น Customer Service Function นะคะ ของทาง บริษัทที่เขา ตั้งขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นว่าลูกค้าติดต่อมาอะไรยังไง แล้วก็ จะมีทางเซลล์ เนี่ยค่ะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆของลูกค้านะคะ ว่าเข้ามาขายได้ไม่ได้อะไรยังไง ส่วนของพี่ฟองเบียร์พี่ฟองเบียร์รับผิดชอบตรงนี้ค่ะ จะเป็นตั๋ว คือถ้าลูกค้าเนี่ยมี ข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ย เราจะออกตั๋วให้เหมือนกับว่าเป็นคิวให้อย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็จะเลื่อนมาต่างๆ ว่าอันนี้พี่ฟองเบียร์จัดการได้เลย หรือว่าจะต้องส่งให้ทาง Technical Team นะคะ คือ Engineer นะคะ หรือทาง Programmer เป็นคน ทำนะคะ โอเค อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ พี่ฟองเบียร์น่าจะปิดไปแล้ว อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ จะเป็นการสั่งงาน นะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ฟองเบียร์เช็คแล้วระบบ Front Desk Anywhere นะคะ จะต้องปรับปรุงแล้วมัน เราไม่สามารถแก้ได้จะต้องใช้ทาง Programmer เนี่ย พี่ฟองเบียร์ก็ต้องเข้ามานะคะ เข้ามาออก คำสั่งในนี้นะคะ ให้กับทาง Programmer ซึ่งเขาก็จะอยู่ที่อเมริกาเหมือนกันอ่ะอันนี้คือคำสั่งที่พี่ฟองเบียร์ส่งไปวันนี้นะคะ มี 2 คำสั่ง เกี่ยวกับเรื่อง report ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ อ้าวทำไมหาไม่เจออ๋อ 960 นี่ไงเป็นคำสั่งนะคะ นี่แหละ พี่ฟองเบียร์ก็ต้องทำ บรรยายไปนะคะ ส่งเรื่องไปแล้วก็บรรยายไปให้เรียบร้อยค่ะว่า อะไรยังไง เพราะมันเป็นการสื่อสาร one way communication นะคะ เราต้อง ส่งเรื่องให้เคลียร์ เขียนไปไม่พอนะคะ เราก็ต้องมีการ attach ออกแบบ plan นะคะ ออกแบบ plan ออกแบบ report ออกแบบอะไรต่างๆนะคะ ร้านค้าปิดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยว มาน่าจะเป็นเดือนหน้า เดี๋ยวค่อยมา เป็น vlog ใหม่นะคะ ถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูร้านค้าข้างหน้า ตอนนี้กำลังจะไปที่ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสถานีสามย่าน ตอนนี้ก็จะมีการจัดนะคะ จัดสถานีนะคะ เป็น Pride Month ก็จะเห็นแบบว่าสีรุ้งเต็มเลย สถานีก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ ในการตกแต่งเห็นไหมเหมือนอยู่ในอวกาศเลย จะเป็นแบบเหมือนกับอยู่ในอุโมงค์อย่างเนี้ยค่ะ เหมือนอยู่ในฐานทัพอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราไป ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็กิจวัตรจะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ ตื่นเช้า เข้างาน 9:30 นะคะ เลิกงาน 6 โมงเย็นหรือ 5 โมงครึ่งแล้วแต่นะคะ แล้วแต่งาน ว่าจะมี ใครโทรเข้ามาหรือว่ามีเคสอะไรหรือเปล่าเนาะ ไม่เครียดเลย
รวดเร็วปลอดภัย อยู่จนถึง
กรุงเทพ 36 องศานะคะ เดี๋ยวเราไปที่ วัดมังกรนะคะ สนามชัยท่าพระนะคะ ไปเปลี่ยนสถานีที่ท่าพระค่ะ ลึกมาก อันนี้ลึกมาก เหมือนสถานีสีลมเลย แบตจะหมดนะคะ ก็เลย อันนี้จะไปสีลมนะคะ แต่ว่าเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้าม ต้องลงไปลึกมากเลย โชคดีมากทุกคน เดินลงมาก็รถไฟมาเลยนะคะ เห็นไหมคนน้อยมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้ไม่ต้องรอนะคะ ปกติก็ไม่รอนานหรอกค่ะ ประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ทุกๆ 5 นาที ทุกๆ 3 นาทีรถก็มาแล้ว โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะ โควิด โอเคค่ะ นี่คือบรรยากาศ ข้างใน ไม่มีคนเลยอ่ะ เอาละค่ะ ก็ 1 วันนะคะ ทุกๆวันไม่ใช่ 1 วัน ทุกๆวันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ที่เกาะสมุย เดี๋ยวเราไปดูว่าที่สมุยเป็นยังไงบ้างนะคะ นักท่องเที่ยวไม่น่าจะมี แล้วก็ คนไทยก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูชายหาดสวยๆ เนาะ บ๊ายบาย